โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ผม อ่าหนึ่งคืนนะครับ ก่อนเดินทางวันนี้ก็มานั่งเซตอุปกรณ์กันนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวก็จะฉีดโซ่นะครับ แล้วก็เก็บอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับนี้นะครับตีห้าครึ่งก็ไปเจอกับพี่อาร์ตทริอัมนะครับ แล้วก็โอม นะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ใช่ไหมวะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ โอเค นั่นแหละครับ เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ แล้วก็ไปเจอโป้งกับต้นที่อุดร โอเคครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เอ่อ เป็นเวลา ที่ใกล้เวลาที่เรานัด กับทีมแล้วนะครับ ก็ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนน่าจะประมาณ สามสี่ ทุ่ม ก็เลยต้อง ยังไงก็ต้องไปครับ เพราะว่านัดศูนย์ไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย ผมก็เลยต้อง ใส่เสื้อกันฝนก่อน นะครับ แล้วค่อยไปใส่ อ่า ค่อยไปใส่ ชุดกาดอะไรเงี้ย เอาเสื้อกันฝนมาใส่ก่อน เพราะฉะนั้นกางเกงของผมปัญหาอยู่ที่กางเกงครับ ต้องใส่กางเกงก่อนแล้วค่อยใส่ชุดกันฝน งั้นก็เดี๋ยว ผมแต่งตัวนะครับ เดี๋ยวตัดภาพ ไปดูกันตอนเจอทีมนะครับ โอเคครับ เจอกันครับ ก็ตอนนี้มาอยู่กันสองหนุ่มนะครับ ก็บรรยากาศฝนตก นะครับ เดี๋ยวให้พี่อาร์ตพาไป ผมไม่เคยขับรถในหน้าฝนเหมือนกัน พี่อาร์ตมีประสบการณ์ขับรถในหน้าฝนมาแล้ว
ไม่ไม่ขับล้อเดียวนะครับผมขับล้อเดียว
เฮ้ย ปาบอ โอเคนะครับ ฝนตกขับรถอย่างปลอดภัยนะครับ ทุกท่าน ตอนนี้ก็มาเจอทีม งานนะครับ คนหนึ่งเป็นฝาแฝดกันนะครับ สองคนนี้ดูจากชุด นะครับ เจอน้องต้น
ถอดให้หน่อยครับพี่
ฮะ
ถอดให้หน่อยครับถอด
ถอด อ๋อ อันนี้ก็เดี๋ยวเซตบลูทูธกันนะครับ โอเคอันนี้คือ
เข้าแล้ว
วี โฟร์ Net แปดนะครับรุ่นนี้ เฮ้ยต้นใช้ วี หก เหรอต้นซื้อ วี สี่ ไม่ใช่เหรอ
เอ่อ มีสองอันหยิบอันไหนมาไม่รู้
เออโอเคเดี๋ยวใส่ชาร์จมาอยู่เนาะ
เอามาครับเอามาทั้งสองอันเลยตอนเนี้ย
โอเค ยอดยอด โอเคครับ ก็ไว้ยังไงเดี๋ยวเซตบลูทูธเสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวขับรถกลับไปกันต่อ นะครับวันนี้ก็ไม่ได้ถอดเสื้อกันฝนเลย นะครับใส่เสื้อกันฝนยาวๆเลยโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกัน นะครับอ่าน่าจะอีกทีหนึ่งก็คือถึงบิ๊กวิงเลยละกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ ตอนนี้ถอดเกราะแล้ว นะครับ อ๋อ มาดูครับวันนี้เรามีเจ้าพ่อคอนเทนต์มานะครับ เป็นไงบ้างครับคอนเทนต์
พี่อาร์ต พี่อาร์ตมีประแจไหมเอ้ยไม่มีหกเหลี่ยมไหม
พี่ฮัทมีหกเหลี่ยมไหมครับ
อืม
ในบลูทูธนี่ว่า
ใช่ เบอร์สิบ
ช่วยจับไหม กูช่วยจับอะไรไหม โอเค
น่าจะเป็นตัวนี้ป่ะที่มีไซส์เยอะๆไซส์ใหญ่เยอะๆเพราะมันไม่ใช่เบอร์สิบแล้วครับพี่ ใช่ครับ โอเคครับผมแต่เราแล้วหน่อย ไม่ใช่จะได้หกเหลี่ยมครับผม ก็กินสปอตไลท์อะเยอะมากเลย ไม่รู้จะใช้ตัวไหน
เราก็ถอดปลั๊กออกใช่ไหม ทางไกลปะ
ต้องกลับไปด้วย
ฮะ
เออต้องเบอร์สิบ
เอาอะไรครับ หกเหลี่ยมเหรอเบอร์สิบ อันนี้ขันยังไงวะเนี่ย
นะ ต้องหกเหลี่ยมขันลงไป
ทำไมมึงถอดแล้วทำไมมึงไม่ถอดปลั๊กอันนี้แล้วก็เก็บอันนี้ใส่หลังเลย
มี cable tie ด้วย จะให้เสร็จเลยเหรอหรือว่ายังไง
ฮะ
จะเอา
ไม่ความคิดก็คือว่า
ถอด cable
มึงก็ถอดปลั๊กออก
ก็ต้องตัด cable tie มีกรรไกรไหมล่ะ
ฮะ กันไกล โอเคครับอ๋อก็เดี๋ยวไปบิ๊กวิงอีกจริงๆอีกห้านาทีอีกสองสามนาทีก็จะถึงละ โอเคครับ
เดี๋ยวมีของเล่นก่อน
โอเคครับนี่คือสภาพที่รถมาถึง
แฮร์รี่กดด้วยแฮร์รี่กดวางด้วย
ดู เฮ้ยแม่งเสื้อแม่งรั่วว่ะเพิ่งรู้ เปียกข้างใน
อ๋อคือเรื่องเหรอ
เสื้อกันฝนกูกันจริงๆเลย
บอกแล้วไอ้ซื้อยี่ห้อเดียวกันนะ
วางฮะ เออไม่กูอยากอยากแตกต่าง
ที่ชาติเลย
นี่ครับรถที่ผมชอบมากผมอยากได้มากๆ อ่า เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ผมว่ามันเป็นรถที่น่าขับแล้วก็น่าจะขับสบาย อยากได้ X
เดี๋ยวนี้มา
ครับพี่
ครับผม นั่งอยู่ในนั้นนะ
ครับ เจอกัน ครับพี่
อยากจะ
ไปหาเด็ก
ใจเย็นครับ เราเราจะกินอะไร
เมาไปหาของให้เด็กเออเราเลเบด
เราเริ่มเบ
เออเราเลเบด
เราจะเราจะกินอะไร
มึงหิวข้าวใช่ไหมกูกินข้าวมาแล้วไปเซเว่นก่อนไหมเราค่อยเดินไปขับเฮา เซเว่นอยู่ตรงนี้ปะทางนี้ปะ
ทำเขาของอะไรพี่นั่งข้าวเหนียวแล้วค่อยกิน
โอเค ให้มันไอ้โป้งนั่นน่ะถึงไหนแล้ว
มันจะเลนดิงปลอมเลย
เหรอพี่
อ่ะ
ของปลอมอะดูยังไงอะ ดูไม่เป็น
ไม่ได้ของปลอม
พี่ใส่อะไรก็ดูของจริงแหละเพราะว่าผมเห็นทุกครั้งพี่ก็ซื้อของจริงแล้วบอกราคาของปลอมตลอด
นี่ของปลอมจริง
เออ ไม่เชื่อนะกูเพราะว่าเพราะทุกครั้งเห็นบอกว่าเอ้ยพี่ซื้อมาโชคพี่ซื้อมาเก้าพันกูไปดูในเน็ต
ๆขอบใจมึงอัดอยู่เปล่าเนี่ย
สอง <laughs> พี่จุ๋มไม่มาดูหรอก
พี่จุ๋มดู
พี่จุ๋มไม่ดูหรอกพี่อย่าคิดมากอย่าคิดไปเอง
ดู
เพราะว่าผมทำเก็บไว้เป็นไดอารี่ของตัวเอง
แต่ของไอ้โป้กับพี่จุ๋มดูนะ
เหมือน
เนี่ยแต่พี่
เห็นไหม
เนี่ย
อาถามว่าต้นอยู่ไหนอ่ะต้นติดไฟแดงอยู่นี่เห็นอยู่
อะไร
เออจะบีบแต่ก็มีป้ายอยู่
เนี่ยแล้วก็ถุงมือคู่นี้มีทุกคนบอกว่าถูกเฮียออกเล่ไอสัตว์คู่ละสามพัน
ร้อยกว่าบาทแล้วไง
อืม
บอกเมียเท่าไหร่
โอ้ย
ร้อยห้าสิบ
บอกเมียร้อยห้าสิบคู่ละสามร้อยยี่สิบมันลดราคาซื้อพร้อมซื้อพร้อมน้อง หนึ่งแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ปลอมปลอมพี่ไม่เคย
ยุค
สวัสดีค่ะน้องโป้งไม่เจอกันนานเลยวันนี้ขอไปนอนพักขอไปนอนพักด้วยนะ
ได้เลยครับสบาย
โอเค ตอนนี้ทีมงานเจอกันครบแล้วฮะ
บ้านเด็ก
นี่ก็คุณต้นที่หายไปนานนะครับ
บ้านเด็ก เป็นยังไงบ้างครับหายไปไหน
หายไปเลี้ยงลูกครับ
เลี้ยงลูก
สองลูกสาวแล้วก็
โอเค
ก็ว่าอยู่มองหากล้องกล้องอยู่
เออกล้องที่อก
โอเคขอถอดเสื้อก่อนร้อน
เออ โอเคไปเดี๋ยวรถเสร็จเราค่อยไปเจอกันไปเที่ยวกันต่อขับรถจะเจอกันครับ ห้าร้อย เอ็กซ์ น้องโป้งนะครับก็เป็นคันนี้ละ ยี่ห้อ
จี เอส
One World อะไรเนี่ย One World One จี เอส Motorbike Park
อี เอส เอ ดีวี
เหรอ โอเคเอาต้นมาความรู้สึกเป็นยังไงมาไหมตัวนี้
ใจเย็น
มาไหม
ใจเย็นดูหน้า
ต้องมาแล้ว
ดูหน้าใจเย็น
ต้องมาแล้ว
ใจเย็น
เอางี้ให้ต้นลองขับจับ feeling ดูก่อน จับ feeling ดูก่อน
ครั้งก่อนก็ครั้งก่อนก็มาทดลองทดลองสอบทดลองรถกับมันเป็นไงซื้อ
เออนี่แหละต้องมาด้วยกันไงคู่กัน
ครั้งก่อนมาทดลองรถ
เสียงอะไรแป๊บๆวะ
มันใส่ผิดยังไงวะ
ตัวนี้สองกันกันมันหมุน
อ๋อกันกันคาย
เออแต่มันก็ใส่
โอเค
ไว้ด้านล่าง
โอเค
มันต้องใช้บล็อกอ่ะ หรือว่าขับไปเหอะเพราะว่ามันไม่หลุดอยู่แล้วนี่
แต่มันไม่หลุดนะเว้ย
แค่มันจะหมุนออก
เออ
หรือว่าจะรำคาญ
รำคาญพี่
ครับ
แม่งเนี่ยขันแน่นเลยนะ
แต่มุมมุมมันไม่ได้เลย
ใช่
ระวังโดนรถเลย
ต้องเอาบล็อกอ่ะ
มันหมุนผิดด้าน
ที่นั้นมีเคเบิลไทใช่ไหมครับ
เรียบร้อย มีครับ cable tie กันเหนียว
ทีเดียวเลย
เส้นละสองร้อย
เฉียดเดียว
โอ้ยาวไปไม่เป็นไรปล่อยไว้นี่แหละ
แต่มีกรรไกรนะแล้วแต่นะ
อ๋อกรรไกรโอเคเอา
อ๋อไอ้สัส
มีทุกอย่างจริงว่ะ
อุปกรณ์ครบ
ก็
มันก็ปล่อยเป็นหมวก
เขายังไม่แก่เลยเหรอ
แก่แล้ว เหนียว สี
สีเหลือง
ไม่มีสีดำด้วยตอนพี่ซื้อพี่ก็หาสีดำแต่มันไม่มีสีดำ
นี่แหละจะได้เดิน
ว่า
โอเคเก็บของไปต่อ โอเคครับมาถึงแล้วบ้าน โคตรหรูเลย ขอบคุณมากครับ ที่ให้มาซุกหัวนอน นะครับ ตอนนี้ก็โสดนะครับหาหา roommate อยู่นะครับในการแชร์บ้าน <laughs> roommate ก็ขอเป็นผู้หญิง
แชนนี่
จะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับที่เจ๋งมากๆเลยนะครับก็ขับมาถึงระหว่างทางก็ขรุขระนิดหน่อยมีหินมีอะไรแต่
ไม่มีดอก
ทางสวย
ถ้าปล่อยธนาคาร
นะครับแล้วก็ไม่มีฝนตกจนมาถึงถึงฝนตกโอเคเดี๋ยวว่า
ดอก
ตอนเย็นเราจะทำอะไรกันหรือพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหน คอยติดตามเรื่อยๆนะครับ คุยกันเรื่องพรบครับ โอเคครับตอนนี้ทีมงานก็มาถึงครบทุกคนแล้วนะครับดูความสะอาดของรถ นะครับเรียกได้ว่าเราแทบไม่เจอถนนแห้งกันเลยมาเจอประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โลสุดท้าย นะครับ บ้านแสนสุขของยูทูบเบอร์คนดัง
ฮาเลมครับ
ฮาเลม รังรัก
ใช้คำแบบโบราณมาก วันนี้จะจัดปาร์ตี้
เราจะกินอะไร
ปาร์ตี้หมูกระทะอย่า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 ออกไปทางอื่นเลย
อะไรแพงๆพี่
อ่าทอง
เราจะเปิด เราเรา
เพชรแพงๆ
เราจะกินหมูกระทะพร้อมกับดูเว็บไซต์
ปอนครับ
ยาวๆ
ผู้ชายสี่คนกินหมูกระทะได้ดู
จะเกิดอะไรขึ้น
เจ็บข้อมือ
เจ็บข้อมือ อืม
จากการขับรถ
ใช่
เอาดีครับ
ระยะทางไกล
ตุ๊ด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 ออกมา
ชักขึ้นชักลงอยู่นั่นแหละ
เหนื่อยรถไม่แรงอย่างเงี้ยเหรอเหนื่อย
ทำไมนี่ไม่รู้สึกอะไรเลย
แหมเปิดทีนี่แบบ
เหลือ
เหลือ
ใช่ผม
คิดถึงตอนที่ขี่ เอส อาร์ พี่
นั่นแหละจำความรู้สึกนั้นไว้
นั่นแหละผมก็เป็นเหมือนตอนตอนนี้
เออตอน
ตอนที่ขี่ เอส อาร์ เลยตอนนี้
ผมตอบเกียร์เจ็ดตลอดเลยอะพอขี่ตามพี่อาร์ตแล้วอะเฮ้ยกูนึกว่ากูมีเฮ้ยกูเหลือกูเหลือเกียร์หนึ่งเปล่าวะ
หมดแล้ว
โอ้โหดูล็อกอยู่
ทำไมรถพวกแกเหมือนไม่ได้ผ่านมาถนนเดียวกันเลยวะ
เอาก็พอๆกันนะ
ไม่ดูรถพี่อาร์กับรถพวกแกดิ รถพี่ด้วยนะรถนัดด้วยนะรถนัดก็
ไอ้
ก็ดูเละๆนะ
ไอ้นี่ก็ไม่ได้ล้างกาแฟก็ไม่ได้กิน
<laughs>
นั่งตรงนี้เลยครับ
เท่เท่เหมือนกันนะโอเคครับ
ครับ
หลังจากพา
อ๋อครึ่งคัน
ขับขึ้นโค้งนะครับก็มาถึงวิวดีมาก
เดี๋ยวขอนั่งตั้งกล้องก่อน
ผมแล้วครับ โอเคครับ นี่อยู่ไหนหำ
ฮะ
อยู่ไหนน้อง
หำอยู่นี่ อยู่วังวัง
วังใส
วังใสแล้วแล้วอยู่ไหน
วังใสแล้ววังอยู่วังใส
แล้วอยู่ใส
เป็นถนนลอยฟ้านะครับ ตัดภาพไปที่โดรนของน้องโป้งเลยแล้วกันครับ
ไม่ได้เอามา
<laughs>
ไม่รู้ยังบินได้หรือเปล่า
เออไว้ได้ชาร์จแบตนาน
ทิ้งในตู้ไว้นานแล้ว
มาทุกคนถ่ายรูปครับ สำหรับที่นี่ก็บรรยากาศดีมากนะครับก็ ทางขับขึ้นมาก็ชันนิดหน่อยแต่ผมว่าบรรยากาศดีนะครับคุ้มค่ากับการคนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์นะครับลอง search ดูคำว่าถนนลอยฟ้าวังใสก็จะเห็นภาพวิวดีๆ
เมื่อกี้เขาถ่าย
นะครับ
ดูนะไม่รับประทานเลยวะ เขาอยู่ตรงนี้เนี่ย อยู่ตรงไว้ตัวเอง เออฝั่งหน้า โอเคดี
ถ้าจากฝั่งที่พวกผมจอดอยู่นะครับเดินมาตรงข้ามคือมันเป็นถนนลอยฟ้าจริงๆสองฝั่งก็จะเป็น ภูเขาเลยครับเป็นภูเขาเลยนะครับเจ๋งมาก นี่ก็คืออีกฝั่งหนึ่ง นะครับที่พวกผมไม่ได้จอดมาลองดูกัน คือวิวดีจริงๆสมกับคำว่าถนนลอยฟ้าจริงๆ เจ๋งมาก โอเคครับ เดี๋ยวว่ายังไงลงจากตรงนี้นะครับ ทีมของพวกเราคงไปหาอะไรกินกันนะครับ เดี๋ยวว่ายังไงก็ติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับ ว่าทริปนี้จะเป็นยังไงต่อ ว้า ตากล้องสุดหล่อ คุณครู แล้วก็คุณครู โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สำหรับ day one ของเรานะครับ ตอนนี้ก็ ถึงที่พักแบบจริงๆแล้ว แล้วก็ได้พักจริงๆแล้วนะครับ วันนี้พี่อาร์ตก็ maintenance หมวก นะครับ ต้นก็ รอกิ๊กมารับ นะครับ นี่ก็ น้องโป้งจะพาไป นาแห้ว นะครับ ไปขับรถไปเล่นโค้งใช่ปะ ใช่ไหมไปเล่นโค้ง แล้วก็ผม request เองนะครับ อยากไปภูเรือนะครับ ซึ่งไปลุ้นกันว่าอุทยานแห่งชาติเนี่ยจะพาให้จะอนุญาตให้ขึ้นหรือเปล่า Day two บรรยากาศดีๆ Day two โอเคครับ วันที่สองนะครับ ก็ตื่นมาสายกันทุกคนนะครับ ผมสายสุด แล้วก็พี่อาร์ตมาล้างรถ แต่ดูดิ ต้อนรับตลอดทางทริปนะครับ ฝน ตลอดทริปเลย